สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันกับนะคะ พบกันกับแนวทางนะคะ แนวทาง ลาวพัฒนานะคะ หลังหวยออกเลยนะคะ หลังหวยออกเราแอดก็จะให้เลขดับเลยนะคะ ทุกคนเย้ อุ้ยเสียดายมากนะคะ อันนี้เสียดายมากถ้าแอดขยับมาอีกแต้มหนึ่งนะคะ ทุกคนจะได้3ตัวตรงเลยนะคะ โอ้แต่ว่าแอดไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมแอดถึงเน้นใครได้ฟังคลิปคะใครได้ฟังคลิปบ้างแอดจำไม่ได้ทำไมแอดถึงเน้น3กรอบหลังเนี่ยนะคะนี่ แอดทำไมแอดถึงเน้นตัวนี้นะคะนี่เน้น3กรอบตรงเนี้ยเนาะ ไม่รู้นะคะนี่แอดติ๊กไว้อยู่ค่ะนี่3แถว3แถวหลังนะคะนี่3แถวหลังนะคะ มีใครได้ไหมเนาะมีใครได้ไปกลับตรงๆไหมนะคะ ทุกคนนะ ดีใจด้วยนะคะกับ FC ที่ได้หลักร้อยเรากอดกันมาเองเลยนะคะ069นะคะ ก็ไม่ผิดคาดนะคะ โอ้เจ้าที่หูจักหลักร้อยด้วยค่ะ เจ้าที่มาทั้ง6ทั้ง9เลยนะคะ โอ้ เจ้าที่นะคะ เจ้าที่รู้จักหลักร้อยแล้วอยู่ยากแล้วค่ะ คนทำสูตรนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ หลังหวยออกเราจะมาดูนะคะ ว่าผลหวยออกอะไร แล้วแอดก็จะให้เลขดับนะคะ เลขดับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปตัวเด่นกันเลยนะคะ เอาลืมคำเตือนค่ะว่า เอาคำเตือนก่อนนะคะ ขออภัยค่ะลืม คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปหิงเอาไปปังกันนะคะ ดับของเรานะคะมันคือทั้ง6ดับใช่ไหมคะทุกคน มันหมายถึง6ดับใช่ไหมคะ เอาอยู่หมดเลยนะคะ ดับของเราเอาอยู่แต่ว่าเด่นก็มีหลุดบ้างนะคะ และเดี๋ยวแอดให้ดูนะคะว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ เรามาดูเลขดับกันก่อนเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ โอ้สูตรเด่นรวมนะคะ สูตรเด่นรวมบนปังมากเลยทุกคนงวดก่อนนี่มันกอดกันมานะคะ467ใช่ไหมคะ มันออก647นะคะ งวดนี้690นะคะ นี่เฮ้ยกอดกันมาอีกแล้วนะคะ นี่ปังมากเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ โอ้เสียดายนะคะที่หลักหน่วยแอดอู้ถ้าขยับไปอีกแต้มหนึ่งนะคะ ถ้าขยับไปอีกแต้มหนึ่งนะคะ ทุกคนปังเลยได้ดิถ้าขยับไปอีกแต้มหนึ่งเนี่ย ถ้าแอดขยับหลักหน่วยไปอีกแต้มหนึ่งเสียดายมากนะคะ นี่เขียนผิดอยู่ค่ะ แล้วก็ขีดค่าออกนะคะ <laughs> ไม่เมื่อวานนี้เขียนทุกคนเห็นไหมคะแอดขีดค่าออกอยู่นะคะ บ่เป็นเจ้าที่เจ้าทางพักมือบ่เนาะ ได้ดีใจกับท่านที่ได้ด้วยนะคะ ท่านที่ไปโต๊ดก็คงจะได้นะคะ ท่านที่เอาแค่ตัวเน้นตรงๆก็คงจะดีนะคะ อ้าย แต่ว่ามีหลายสูตรอยู่นะคะ ที่หลุดแล้วก็มีหลายสูตรที่เข้านะคะ หลายสูตรที่เข้าแล้วก็หลายสูตรที่หลุดอ้าวมาดูกันนะคะ ว่ามีสูตรไหนไปได้บ้าง เดี๋ยวดูเลขดับก่อนเลยนะคะ ดับของเรานะคะ ดับอยู่หมดทุกสูตรเลยนะคะ6คู่บน6คู่ล่าง ดับหลักหน่วย ดับหลักสิบบน ดับหลักร้อยนะคะ แล้วก็ดับหน่วยล่างนะคะ ก็ เหลือแค่หลักสิบนะคะ ที่แอดยังไม่ได้ทำเลขดับนะคะ แต่ก็พักก่อนนะคะ พักก่อนค่ะ โอ้สูตรใหม่มันเกินมาค่ะโอ้ถ้าหลักสิบมันวางศูนย์นะเรียบร้อยเลยนะคะ แต่มันวางเริ่มตั้งแต่1นะคะ เสียดายมากๆเลย609นะคะ60906นะคะ ผลหวยออก60906นะคะ2ไม่มาจริงๆนะคะ2วันจันทร์นี่แอดก็บอกอยู่นะคะว่ามันอันตรายนะคะ ถือว่าอันตรายเลยนะคะ เป็นเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะ เพราะว่ามันมาน้อยมากตามสถิตินะคะ ตามสถิติเลยมันมาน้อยมากค่ะ มาน้อยมากเลยนะคะ นี่สู้พวกนี้ไม่ได้นะคะ พวกนี้มาเยอะกว่านี่คือสถิติตัวเด่นนะคะ เป็นประโยชน์แก่การลงทุนของเรามากเลยนะคะ เป็นประโยชน์มากเลย อะไรก็สู้เจ้าที่ข่อยบ่ได้เจ้าที่ข่อยเนาะ นี่นะคะ ก็หลักร้อยก็ไม่มา2จริงๆนะคะ3เราดับอยู่นะคะมา6แทนนะคะ6เดี๋ยวนี้เดินหลักร้อยหลายงวดแล้วนะคะ6นะคะ เอามาดูสถิติวันศุกร์นะคะ มาดูสถิติวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวแอนให้ดูนะคะว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ อันนี้ก็ได้โต๊ดกันไปนะคะ โอ้ยถ้าขยับมาอีกนะคะ609นี่เรียบร้อยค่ะ FC ก็เรียบร้อยเลย ถ้ามันเป็น906หลักร้อยเนาะทุกคนเฮงสี3ตัวตรงเลยนะคะว้ายใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วนะคะเสียดายมาก เสียดายแอดเสียดายอันนี้มากนะคะแอดเสียดายหลักหน่วยบนมากนะคะ เกือบ5 FC แตก3ตัวตรงค่ะได้แค่โต๊ดนะคะทำได้แค่โต๊ดนะคะโอ้ยแอดเสียดายค่ะไม่เป็นไรสู้กันใหม่นะคะ ท่านที่ไม่ได้ก็ท่านที่ได้ก็ดีใจด้วยท่านที่ไม่ได้แอดก็ขออภัยเด้อจ้ะตามนี้เลยนะคะเอาแคปเลยค่ะสถิติวันศุกร์นะคะ ถือว่าเดินตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นเกือบเสมอกันทุกตัวเลยนะคะ นี่ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นเสมอกันเกือบทุกตัวเลยนะคะ เกือบเสมอนะคะ เกือบเสมอแต่ไม่เสมอไปนะคะนี่เนี่ยค่ะ ทุกคนดูเด้อนี่ตัวเด่นนะคะ ตามนี้เลยเพราะว่ามันไม่ขาดไม่เกินกันเยอะนะคะ ไม่เหมือนวันจันทร์กับวันพุธนะคะ อันนี้จะขาดจะเกินเยอะนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะวันเป็นวันโกนค่ะ เป็นวันโกนนะคะ เป็นวันโกนเลย609หวานเจี๊ยบเลยวะจ้ะดีใจด้วยดีใจด้วยกับ FC นะคะ อิ่มค่ะ <laughs> แอดอิ่มค่ะ กินข้าวอิ่มค่ะ ท้องอืดอึ้งลืงอยู่ค่ะ เอานี่เดี๋ยวให้ FC แคปก่อนนะคะ ต่อไปเลยเราจะให้ดูเลขดับกันนะคะ ดับของเรานะคะ ตอนนี้จะเรียกว่าดับ6สูตรหรือ5สูตรคะเพราะว่าหลักร้อยนี่มันดับ2เด้งเด้งมันดับทั้งหลักหน่วยเรียกว่า6สูตรแล้วกันนะคะ ดับเราเอาอยู่ทั้ง6สูตรเลยนะคะ ดับเราเอาอยู่นะคะ ก็ถือว่าปังมากๆเลยนะคะ เลขดับเอาแคปแล้วบ่จ้ะแคปแล้วไปกันต่อเลยนะคะ เลขดับนะคะแคปแล้วก็ไปกันต่อเลยนะคะ กับเลขดับอันนี้นะคะ เลขดับหน่วยบนนะคะ ดับหน่วยบนของเรานะคะ ให้ไปที่ดับ เลขอย่างนั้นค่ะ อ่านลายมือเจ้าของบอกเดี๋ยวขออภัยแป๊บนึงเด้อจ้ะ เลข7เลข7นะคะ อันนี้เลข7แอดนะคะ ทุกคน เลข7แอดนะคะ นี่เด้อค่ะ เลข7แอดนะคะ นี่นะคะ ทุกคน7แอดนะคะ7ค่ะทุกคนดับ7นะคะ ให้ไป แมนบอดับหลักหน่วยบนให้ไปที่ดับ7ค่ะ ให้ไปที่ดับ7แล้วนะคะ หน่วยบนของเรานะคะอู้เลขติดบนล่างล้านปังมากเลยนะคะ ทุกคนเลขติดบนล่างล้านให้073นะคะแมนบอโอ้เลขเด่นโอ้ถ้าเอาบนแอดกับบนล้านจับประกบกันนี่ก็เข้า09เลยนะคะ609เดี๋ยวให้ดูค่ะ เดี๋ยวให้ดูว่ามีตัวไหนเข้าบ้างนะคะ มีตัวไหนเข้าบ้าง มีตัวไหนปังบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ906สวยเนาะ906ได้609นะคะ สวยค่ะ สวยสวยงามพระราม8มากค่ะ นี่แล้วแอดกระฮัดจับ3ตัวไปนี่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะ มันต้องมีละ เอา3ตัวมันจับยากเด้ทุกคน เอาแต่แอดหันมากมากได้3ตัวค่ะ แอดไม่ค่อยชอบ2ตัวนะคะ เอานี่ทุกคนดับ7นะคะ ให้ไปที่ดับ7เลยค่ะ ดับ7แคปหรือยังเนาะเดี๋ยวรอ FC แคปก่อนนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ดับที่2ของเรานะคะ คือดับหลัก10นะคะ ดับหลัก10งวดนี้ให้ไปที่ดับ9ค่ะ ดับหลัก10งวดนี้ให้ไปที่ดับ9เฮ้ย ดับหลัก10งวดนี้ให้ไปที่ดับ9นะคะ มันออก609ใช่ไหมคะโอ้ยตายแล้ว เหมือนแอดจะทำดับหลักร้อยผิดนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวแอดทดอีกรอบนะคะ ว้ายตายแล้ว แอดก็ไม่ได้รีบนะคะ แอดก็ทำของแอดไปนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแอดทดหลักร้อยอีกรอบหนึ่งนะคะ เหมือนดับหลักร้อยจะผิดเลยค่ะ นี่นะคะ ดับหลัก10นะคะ ให้ไปที่ดับ9นะคะ โอ้ เสียดายมากเลย ถ้าแอดทำอย่างนี้นะคะ ถ้าเอา6ตัวนี้มันก็ได้อยู่นะคะ เฮ้เราจะทำยังไงเนาะ เอานี่ค่ะแคปแล้วบอกหาไปกันต่อเลยนะคะ ดับหลัก นั่นผิดจริงด้วยนะคะ <laughs> เขียนผิดดับค่ะ เอาดับ10มาเป็นดับหลักร้อยนะคะ FC ว่าแอดเอาดีๆได้แอดห่างไกลกันเยอะเลยนะคะ เขียนผิดจริงๆด้วยค่ะ เอาดับหลัก10มาเขียนเป็นดับหลักร้อยนะคะมาดูกันเลยนะคะ แคปเลยนะคะ นี่ดับหลักร้อยนะคะ ดับหลักร้อยตำลาวค่ะ ให้ FC ดับ5ค่ะทุกคน ดับ5นะคะ ดับของเรานะคะ ดับของเรานะคะ เดี๋ยวให้ดูเนาะอาจารย์ปัญญาฟัน9เม็ดเดียวนะคะ เต็มเต็มเลยงวดนี้ของเทค่ะ เสียดายที่อาจารย์จ่อไม่ได้นะคะ มันลอยมากค่ะศูนย์นะคะศูนย์ลอยมานะคะ เดี๋ยวให้ดูดับหลักร้อยแล้วเดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ สูตรล้านหลุดแล้วนะคะ58นะคะ58ตัวเจาะตัวไอ้นี่หลุดแล้วนะคะ หลุดแล้วค่ะ58นะคะ สู่กันตัวค่ะ58หลุดนะคะ เอาดับหลักร้อยนะคะ ให้ไปที่ดับ5ค่ะ ทบทวนแล้วนะคะแอดเขียนผิดค่ะ เอาดับหลัก10มาเป็นดับหลักร้อยนะคะห่วยไพ่บอกให้คอยไล่ดับแล้วคอยก็งงแล้ว ดับหลักร้อยกับดับหลักหน่วยนี่ดับ2เด้งเลยนะคะ ดับเอาอยู่หมดทุกสูตรนะคะ เดี๋ยว FC แคปแล้วบอกแคปแล้วเรามาดูเลยนะคะ ว่ามีสูตรไหนเข้ากันบ้างนะคะ ทีนี้เนาะมีสูตรไหนเข้ากันบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลยมีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ปัญญาเข้าไปที่9เต็มๆเลยนะคะ ฟัน9นะคะ อาจารย์ปัญญาฟัน9ค่ะ เต็มๆค่ะ ทุกคนเต็มๆนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะจ๊ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ นี่906นะคะ906ของเรานะคะ ก็ได้โต๊ดไปนะคะ เสียดายมากๆเลยนะคะที่เอสถ้าเอสขยับมาอีกแต้มหนึ่งนะคะ04 05 06 07 08 09นะคะ เรียบร้อย3ตัวตรงนะคะ น่าเสียดายมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะ จับ3ตัวนะคะ จับ3ตัว2ตัวล่างก็คือเอาเด่นล่างนะคะ เด่นล่างสูตรของแอดนะคะ เด่นล่างที่แบบว่าไม่ปักหลักนะคะ มาประกบกับหลักร้อยนะคะ ก็จะได้นี่เนาะนี่ค่ะ ได้6006นะคะ แต่ว่าสูตรใหม่หลุดนะคะ สูตรใหม่หลุดนะคะ เดี๋ยวเราก็ดูกันนะคะ นี่นะคะ นี่สูตรนี้นะคะ สูตรล้านนะคะนี่609เลยนะคะ เด่นบนค่ะ ทุกคนแตก3ตัวอีกแล้วนะคะ เด่นบนนะคะ เด่นบนตัวนี้เป็น3ตัวนะคะ เป็นสูตรรวมนะคะ สูตรรวมนี้แอดจะให้ชุดสรุปนะคะ ตอนชุดสรุปอันนี้เห็นไหม70นะคะ เด่นบนแอดกับเด่นบนหลานชนกันที่07นะคะ เด่นบนแอดกับเด่นบนหลานชนกันที่07หวยออก609นะคะนี่เฮ้ยถ้าเอาเด่นแอดนะคะ ประกบกับเด่นหลานนะคะ เหมือนงวดก่อนนะคะนี่ เต็มเต็มเลยได้นี่เนาะนี่09นะคะบนนะคะโอ้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเด่นล่างนะคะนี่เด่นล่าง5 6 7 8 9นะคะเข้าไปที่06นะคะว้าวปังมากเลยนะคะนี่อุ้ยสูตรนี้นี่ปังจริงๆเนี่ยนี่สูตรไอ้ สูตรไอ้นี่นะคะอ้าวสูตรดั้งเดิมนะคะสูตรดั้งเดิมก็เข้านะคะสูตรดั้งเดิมของเรานะคะ6โอ้สูตรดั้งเดิมมาลักลอยดีเถอะวะ06โอ้ยเสียดายเนาะหลัก10นะคะเสียดายหลัก10ล่างมากเลยนะคะเดี๋ยวแอดก็หัดทำต่อนะคะทุกคนก็พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะวิเคราะห์กันดูเนาะอันนี้ก็เข้าไปที่6นะคะอันนี้คือสูตรในตำนานนะคะสายวิ่งลูดค่ะอันนี้สำหรับสายวิ่งลูด อันสูตรนี้นะคะเวลาหลุดก็โดดเนี่ยนะคะเด่นบนนะคะเห็นบนนี่690เลยนะคะ เด่นบน นี่นะคะเด่นบนแอชชนเด่นบนหลานก็เห็นแล้วเนาะ นี่นะคะนี่เด่นบนหลานนะคะเด่นบนหลานสมมติบ่พอเนี่ยแต่ว่าตัวสูตรใหม่นะคะสูตรใหม่นี่สูตรใหม่หลุดค่ะทุกคนสูตรใหม่ไม่ได้สูตรใหม่ไปไม่ได้นะคะ1 2 3 4 5นะคะไปไม่ได้สูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่นี่ขออภัยเลยสูตรใหม่นี่หลุดนะคะทำต่อบ่เฮ้ยเอาทำไว้ดูเป็นแนวทางละค่ะทำไว้ดูเป็นแนวทางนะคะนี่นะคะดับของเรานะคะเอาอยู่หมดเลยนะคะดับของเรา6คู่บน6คู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ6คู่บน6คู่ล่างไม่มาด้วยกันก็เอาอยู่นะคะเอาอยู่นะคะ อันนี้เนี่ยสูตรนี้นี่ปังมากๆเลยนะคะเด่นบนแอดกับเด่นบนหลานนี่ทุกคนอุ้ยเลือดวิลิสมาลาสแมนแตนมากนะคะอันนี้ก็นี่นะคะจับ3ตัวล่างนะคะแอดเอาเด่นล่างนะคะเอาเด่นล่างมาจากไหนเหรอแอดวสันแอดนี่ค่ะเด่นล่างสูตรนี้นะคะเด่นล่างสูตรนี้เป็นสูตรเก่าสูตรดั้งเดิมสูตรในตำนานของเรานะคะ อันนี้มันเป็นเด่นรวมค่ะมันเป็นเด่นรวมเลยนะคะนี่5 6 7 8 9นะคะตัวนี้จะเป็นเด่นรวมนะคะหลักหน่วยหลัก10เลยนะคะนี่เห็นบนมันเข้าไปที่6เนาะ งวดนี้เข้า6นะคะนั่นเข้าหลักร้อยอีกแล้วได้สูตรนี้เข้าหลักร้อยดีดีด้วยนี่ เนี่ยค่ะสูตรนี้แหละค่ะที่แอดเอามาเป็นตัวชนนะคะใช่ไหมคะใช่ไหม ที่แอดเอามาเป็นตัวชนนะคะ ที่แอดเอามาเป็นตัวชนไอ้นี่นะคะนี่690นะป้าเย่เย่ดีใจด้วยนะคะนี่เนาะ อันนี้นะคะ10เนี่ยเสียดายมากๆเลยชน678นะคะ นี่พระเอกของเรานะคะ แต่ว่าเม็ดเดียวหลุดนะคะเม็ดเดียวหลุดมันออกอะไรนะ609 609นะคะ06นะคะ ก็เข้าไปเนาะ หลักนี้เข้าหลักร้อยดีมากเลยนะคะสูตรนี้นะคะ สูตรนี้นี่เข้าหลักร้อยไม่ทำให้ผิดหวังเลยด้วยนี่ ไม่มีศูนย์นะเนี่ยสูตรนี้นะคะ สูตรนี้เป็นนี่เนี่ยทุกคนนี่แอดเอาเด่นล่างนะคะ นี่เอาเด่นล่างนะคะ เห็นบอเด่นล่าง5 6 7 8 9นะคะ มาประกบนะคะ406 951นะคะ406 951เนาะ แล้วก็เลขติดบนล่างหลานนะคะ เลขติดบนล่างหลานนี่ อันนี้สูตรหลานเห็นไหมนี่ เด่นบนนะคะ เด่นบน เด่นบนนะคะ เด่นบนอย่างเดียวเลยเด่นบนนะคะ หลักหน่วยหลักสิบหลานนี่เห็นบัวศูนย์นะคะ เต็มเต็มเลยค่ะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะ เลขติดบนล่างนางเข้าอีกแล้วค่ะ ทุกคนเด้งเลยทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ นี่ เลขติดบนล่างนางปังมากๆเลยค่ะ ทุกคน นี่เนาะฟันหลักหน่วยล่างนะคะนี่เนาะนี่ค่ะ ทุกคนเนี่ยเลขติดบนล่างนางปังมากๆเอาสูตรนี้ไปประกบกับหน่วยล่างได้ไหมคะ มันคือเขาดีแท้โอ้ยแต่มันก็ไม่นิ่งนี่แหละค่ะ เลยทำเป็นเลขติดบนล่าง สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรทดแทนเลขไหลนะคะ สูตรนี้เลยเราใช้เป็นสูตรทดแทนเลขไหลนะคะ เอาเลขดับก็ให้ดูไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ เอาไปต่อเลยเด้เมดเลยเด้ค่ะ อันนี้ก็หลุดนะคะ ตัวนี้เม็ดเดียวหลุดค่ะ มันดังเกินนี่นะคะ มันดังเกินค่ะ ไม่มีไม่มาสักตัวเลยถือว่าโอกาสมาน้อยค่ะแอดก็บอกอยู่นะคะว่ามันโอกาสมาน้อยค่ะ มันไม่น่าทุ่มนะคะแอดบอกอยู่เด้บ่แม่นแอดบ่บอก เพราะว่าสถิติเราก็มีให้ดูนะคะ มันไม่น่าลงทุนค่ะทุกคน มันบ่น่าลงทุนแอดไปลงทุน3ตัวผู้แล้วแอดมากค่ะแอดชอบ3ตัวมากๆ3ตัวนะคะ3ตัว สูตรนี้ก็เขาดีดีเขาดีอีหลีได้แตก3ตัวสนั่นพันผืดอยู่เนาะทุกคนเนาะโอ้ยแต่ว่าไอ้สูตรใหม่นี่หลุดค่ะ อันสูตรใหม่นี่หลุดเนาะ เอาให้ดูครบแล้วนะคะ ให้เบิ้งครบแล้วเนาะเดี๋ยวแอดทำอันนี้ก่อนนะคะ หลักร้อยเรามันออกอะไรนะคะ6มันออก609เนาะเดี๋ยวทำให้ FC ดูก่อนนะคะ609 609โอ้เสียดายมาก เดี๋ยวขยับอีกสักแต้มดีไหมเฮ้อ ตัดแต้มแรกทิ้งแล้วขยับแต้มหลังบ่ค่ะ คือเอ๊ะทำไมแอดถึงติ๊กไอ้ตัวนี้นะคะแอดไม่เข้าใจตัวเองนะคะ อาจารย์ปัญญาฟัน9เม็ดเดียวนี่แอดไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมแอดถึงติ๊กตัวนี้เนาะ เดี๋ยวแอดจะไปย้อนดูคลิปก่อนนะคะ ว่าทำไมน่าจะติ๊กตอน ชุดสรุปนะคะ น่าจะติ๊กตอนชุดสรุปนี่เดี๋ยวแอดจะไปย้อนดูคลิปตัวเองนะคะ ว่าทำไมแอดถึงติ๊ก3แถวหลังนะคะทำไมถึงติ๊ก3แถวหลัง จะได้เอามาเป็นแนวทางงวดหน้านะคะ นี่นะคะ609 609เรามาดูกันเนาะหลักร้อยเราเข้า6นะคะ หลักร้อยเราเข้าที่6นะคะ หลัก อันนี้เราเข้าที่0นะคะเราเข้าที่0เนาะบาทนี้เนาะหลัก10นะคะหลัก10บนเข้าที่0นะคะ หลักหน่วยหลุดค่ะเนี่ยหลักหน่วยไปไม่ถึงนะคะเนี่ยสูตรนี้นะคะนี่สูตรนี้นะคะ เสียดายมากค่ะ เนี่ยสูตรนี้นะคะ609เนี่ยมันไปไม่ถึงนะคะถ้างวดหน้าเราเอา4 5 6 7 8 9นะคะ4 5 6 7 8 9เนี่ยเนาะแล้วเราก็เพราะว่าตัวนี้ตัวแรกมันยังไม่เดินเลยค่ะตัวแรกมันยังไม่เดินเราสามารถขยับได้ค่ะ เราสามารถขยับได้นะคะ ขยับเราก็ขยับมาเนาะเราก็จะขยับมาเป็นตัวหลัง4ตัวอย่างเงี้ยบอกเดี๋ยวลองดูค่ะลองดูนะคะ หรือ FC จะเพิ่มแต้มนะคะนี่เราเพิ่มแต้มเองนะคะนี่สมมุติแอดให้4 5 6 7 8นะคะแอดตัว FC ก็เพิ่ม9ไปอีก1ตัวเนาะเพิ่มอีกแต้มหนึ่งค่ะโอ้ยได้3ตัวตรงเลยนะคะตอนนี้เราผิดหลักหน่วยค่ะหน่วยบนนะคะน่าเสียดายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าแอดจะลองเพิ่มแต้มนะคะแล้วก็ตัดตัวหน้าออกนะคะ เอาให้มันเป็น6ตัวบ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังว่าแต่ถือ3ตัวแล้วเฮาก็หาตัวเน้นเอาเดี๋ยวจะไปย้อนฟังคลิปก่อนนะคะว่าทำไมแอดถึงบอกว่าไอ้นี่เนาะ เดี๋ยวให้ย้อนดูไอ้นี่อีกรอบนะคะเลขดับอีกรอบเนาะเตรียมแคปเด้อค่ะให้ย้อนดูเลขดับอีกรอบนะคะ เลขดับ FC นะคะ เลขดับเนาะอ้าวนี่ค่ะดับหลัก10หลักหน่วยบนนะคะดับ7ค่ะเลข7นะคะอ่านออกเนาะดับ7นะคะ ดับ7นะคะทุกคนอันนี้ดับหน่วยบนดับ7นะคะ ดับหน่วยบนดับ7ให้เบิ้งอีกรอบค่ะให้เบิ้งอีกรอบต้นคลิปก็ให้ดูไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ดับ9ค่ะดับ10บนดับ9ค่ะ นี่แหละแอดเอาดับ10บนนะคะไปใส่กับดับ10ร้อยนะคะไปทำเป็นดับหลักร้อย <laughs> งงสูตรดีนะมันคือเปียกๆมันคือดับตัวเดียวกันว่าสัน ดีนะนะคะนี่ แอดก็ว่าอยู่ <laughs> ขออภัยค่ะทวนแล้วค่ะทวนแล้วนะคะทวนหลายรอบแล้วค่ะ ไปย้อนเบิ่งคลิปก่อนจ้ะว่าเจ้าของเป็นหยังคือเจ้าของคือตัด3แถวหลังเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนนะคะขอให้มาขอให้เฮงขอให้ปังนะคะขอให้ดับอยู่อีกทุกสูตรเลยนะคะที่ลงไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า